ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน บ่ต้องตำให้แหลกพริกโลกเล่โลด จะแกงหน่อไม้ค่ะ
พอแล้วเนาะเชื่อหาหนึ่ง พออยู่ป่ะ
อืม โอ้มักพริกคืองามใช่ปะ
งามและสาวัตเนี่ย
โอ้ห้าบาทคือหลายแท้
เฮ้ย
มาจากไสคะคุณลุง
มาจากตลาด
เอาเอาไปสิ มันสุกแล้วบ่ต้องเย็นน้ำบ่
เงิน
ฮะ
เงินเดียว
เย็นก็ต้องเอาอันนี้กอยไว้ก่อนนะกอยแล้วเด้อ
เงียนก็ได้หรือมั้งมันชื่ออะไรนะ มันไม่ขม
โอเค
กินแล้วไม่ขมนะ
อันนั้นจิกจิกออก นี่น้ำยานาง เอาไปปรุงลงหม้อเลยอัน สากกระเบือน่ะ เออ คนไปในตัว คนอีก เอามันออกถูก โอ้ย คน <coughs> แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ออกใหม่นะคะ คุณลุงแกงค่ะ คุณลุงแกงนะคะ ไม่ใช่คุณยายค่ะ
ผงนัว
ใส่ผงนัวลงไป ใส่ปลาร้าลงไป ชิมมึงดู แม่นมันเค็มบอกนะ
กินเลยยังไม่สุก
ผักนาวล้าง
อืม
ล้าง ล้างไป เอาเข้าไปแล้วจะว่าได้เข้าไปแล้วปูเชื่อนอนบ่มาเอาลูกนะ แม่นมันไปตลาดคุณบอก เอาฮีมาใส่ทุก ใส่ชะอมลงไปค่ะ อืม เออ พอระบบปลาร้าน่ะ
พอแล้วมันเค็ม
ไม่ปลาร้าน่ะพอแล้วยัง เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน ไม่ใช่อีกปลาร้านะ โอ๊ย ใส่ไปเลยเด้อัญญาเอ้ยเฮ็ดไปเลยก็ ไม่แทนที่จะเฮ็ดอันนี้ให้มันแล้วก็เออ ก็มาทำคลิปให้มันเสร็จ ปรุงเลย ปรุงแล้วค่อยไปใส่นู่น ลุงค่อย ลึกจะได้ลุงค่อยนะ ไก่ ไก่ตอกไก่ติ๊กค่ะ ไก่ตอกไก่ติ๊กก็ยังไม่ได้เข้าบ้านค่ะ อืม ไก่ที่เลี้ยงมาลูกคำผ้าคำพลอย แม่นเพิ่งมันไปตลาด ไปตลาดบุญรอดร้องไห้ ดูบุญรอด รอดครับ รอดครับ แม่ไปตลาดครับ
จริงๆออกมา
บรรยากาศก็เท่านี้ล่ะค่ะ ยามแมลงนะคะ ต้นมันจุ่มมัน บุญรอดก็อยากเข้าบ้านก็ออกจากกรงไม่ได้ หญ้าโป่งขึ้น ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย